ไปต่อไปต่อ
ลองแฟน
วันที่แฟนให้เดินไปดิ
โอ๊ย
เออโบทีก็เออโบ
ไม่เมื่อกี้มันดันมาผม
บิมอ่ะ
ไม่มีบีเหรอ
Last player standing.
งงกับผู้คำพูด
กูบอกมันดันมาเอา
กูถามว่าบิมอยู่ไหน
สามทีแล้วนะ
ไปเพื่อคำถามให้เขาหลอนตอนนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยโซนไม่จริงเหี้ย
เร็วเร็วเร็วปากนี่น่าเหี่ยวคิวของพี่หลอนเลยนะเหี้ย
กลับมามองอย่างว่าอะไร
120แล้ว120แล้ว
Last player standing.
ปาด
สวยน้องคม
มันแฟดยาวไม่เจอใคร
แป๊บนึงส่วนพี่รถเราพี่รถ
เฮ้ยขวาใกล้ใกล้ใกล้
พี่รถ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 
ว่าในควันว่าในควันพี่เห็นตัวที่ในควันถอยไปแล้วมีเจอมาพี่อ่ะนี่ไง
และนี่ไอ้ซุน
ถอยไม่ทันพี่
Spike down A.
คมมากบูมน้องรักพี่
ขวาใกล้ขวาใกล้โอ้ควันหมดพอดีเฮ้ยขวาเดินไปต่อเดินไปต่อห้องน้ำอ่ะ
ไอแอร์ต้าเหลือหนึ่ง
อยู่หอจะปาด
โอ้
Last player standing.
โอ้โอ้
มีตัวดึงแฟดละ
มันจะแฟด
ดึงแฟด
นี่แฟดนี่แฟด
กูกล้าตัวหนึ่ง
มามาไปครับพี่อ่ะ
เอาทีทำไมอ่ะ
ครับพี่ครับพี่
สองตัวในบ้านสองตัว
ไม่เข้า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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูควันมาแน่ดูควันมาแน่
อาการดูควันแน่น้องควันจะหมดนะเดี๋ยวควันเติม
เอาตุ๋ยลูก้าแล้วควยทำเพี้ยอะไรกันวะบีลงมาแล้วลงมาแล้วลูก้าลงมาแล้ว
Player standing.
กูเปิดไปสองไอ้ที่บีลองเป็นอะไรก็ไม่รู้
ขาแข็ง
ไม่พวกมึงกลัวตายกันในชีวิตจริงเหรอหรืออะไร
มาจริงแล้วมา
คือมึงตายในเกมมึงจะตายชีวิตจริงเหรอ
ไอ้เหี้ยแชมเบอร์ยืนยิงเขาฟรีๆเขาแอบไปแชมเบอร์ทีทีดี
มึงเห็นได้ยังไงวะไอ้เหี้ยพี่ต้อมมึงเป็นเหี้ยอะไรกูไม่เปิดเลยสักอย่าง
เออ
ก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยเล่นก็ไม่เป็น
เออเอาอีกเอาอีกเอาอีกตัวน้องมา
เปิดสักอย่าง
ตัวพี่ห้องน้ำเลย
ไปแล้ว
เดี๋ยวเราโยนให้เอาโยนให้
เอาห้องน้ำหน่อย
เอาให้
ดูควันดูให้ดู
ห้องน้ำตาย
กูเมติกวนติเลย
ขนาดเหรออยู่ได้ปะ
Healing over here.
รอยี่ตาย
คิวเพื่อน
Satchel out.
เอ็มสี่เอ็ม
อยู่ไหนบ้าง
เจ็บ
สองตัวสองตัวสองตัว
แฟนหลังผมนะ
Hawk out.
ไม่ออกสิ
One enemy remaining.
เข้าไปแล้วมั้ง
รอยี่รอยี่รอยี่
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
อยากมากๆเดินคนเดียวมาก
มันมานี่แล้ว
เราปัดตะกายอยู่เล่นไปเลย
กูกล้ากูกล้ากูกล้า
โอ้โห
หลังบอมหลังบอม
Spike down B.
เอาบ้า
One enemy remaining.
ปั๊บปั๊บปั๊บกูกล้าแล้วอยู่กล้าแล้ว
ทีกับพี่ถือไปถือไปหมดแล้วหมดแล้วทีวะไปเจอกันทีพีนะ
เอาเอา
เดี๋ยว อยู่ใกล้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 อยู่
แค่มีบอมเหรอวะ
มึงไปดักไอ้ช็อตเดี๋ยวกูวางหลังบอม
มันเอาไปสองหัว
พี่จะเปิดเอาจีเข้าไปปะ
เออเดี๋ยวเปิดให้แป๊บนึง โง่ไอ้ควาย
โวยโวยโวย
ไปแล้วไปแล้ว
วันที่แปดให้เดินไปดิ
โอ๊ย
เออโบทีทีก็เออโบ
ดูให้ดูให้ ห่างมา
You are divided.
ต้องสู้มานะเนี่ย
ลองแฟดลองแฟด
ดันในโบกันได้นะเว้ยดันไก่ยามอ่ะ
มาเดี๋ยวมาอยู่
One enemy remaining.
สวย
น้องเปิดไป
เฮ้ยเมื่อกี้อยู่ดีๆเน็ตกูหลุดได้เป็นไรไม่รู้อ่ะ
แต่มึงกับตัวกูหลุดไอ้เหี้ย
เฮ้ย
Switching sides.
มาก หลายรอบแล้วไอ้เหี้ย
ไปลองไปลอง
น้องแฟดน้องแฟดน้องแฟด
วันที่แปดให้เดินไปดิ
โอ๊ย
เออโบทีทีก็เออโบ
ดูให้ดูให้
ไม่ได้
กูไหนรถนึง
เหี้ยจะได้ ห้องน้ำมาตรงห้องน้ำมาตรงนี้
อ๋อมึงทำอะไรวะ
มึงทีวีมาให้กูเม็ดเดียวเลยนะ
เฮียไม่ได้เล่นอีกแล้ว
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยตุ๋ยกูแล้ว
กูตายหมดแล้วต้อง
กูไปตัดห้องน้ำกูดีๆแล้วไอ้เหี้ยนี่จะให้กูไปช็อต
โอ้
Spike planted.
อินโฟพ่อมึงไงเหี้ยในแมปแล้วแอะแอะ
เออในแมปหน้ากูไม่มีคนเลยมั้งในแมป เออในแมปหน้ากูไม่มีคนเลย
เหี้ยหนึ่ง
You are divided.
ไม่รู้
แปลกใจเลยเหี้ย
เล่นเซฟมา
ไม่แปลกใจอะไรไม่แปลกใจอะไร
ไอ้คอร์สไง
ไม่แปลกใจอะไร
หน้ากูตัวหนึ่ง
กลางบอมเลยตัวนึง
สวย สวยกูได้ cover หน่อย
เดซ่าล่าสุด
ไปได้ไปไหนก็ได้ไปไหนก็ได้ตอนนั้น โดนโอ้โห
วิ่งทำไม
เออ
กลัวห้องน้ำไม่เพื่อนไม่มึงหุบปากพวกมึงตายสองคนอย่างโง่มึงต้องมานั่งในภาพนี้อ่ะ
เอ็มก็ได้เอ็มก็ด้วยเอ็มก็ด้วย
ไม่ต้องแม่งตัวดีเลยแต่ตัดพาเพื่อนไปตายเองกับตัวดีเลยนะเว้ยเฮีย
กู โอเคกู มันได้ยินเสียง iPad มึงไอ้ปัญญาอ่อนเนี่ย
iPad อะไร
ไอแพดไม่ใช่หรอ
มันได้ยินอยู่
ได้ยินแล้วเหรอพี่ผมจะแฟดออกไปเลยนะ
เออไปเลย
Last player standing.
โอ้ย80
Attackers win.
กูขอจดจำชื่อไอ้เหี้ยเจตัวนี้ไว้หน่อย
One enemy remaining.
Fuck fucking shit ไปแล้วครับน้องชาย แปดประตูครับแปดประตูแปดประตู
ตัวพลิก
โอ้สามตัวมันตันอย่างนี้
โดนตันเฮ้ย สวยอาม สวยอาม
หลังหลังหลัง
ดูหลังให้อยู่ดูหลังให้อยู่อาม
หลังบิมหลังบิมหลังบิมอยู่ใกล้แล้ว
เออดูให้อยู่
เล่นนะเนี่ยมันควันเล่น
ควันเล่นคืออะไร
มันควันเล่นเองอะ
ไม่ใช่ควันจริงเหรอ
พี่อยู่นี่พี่
พลิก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 
มันควันเอได้ไงวะมันอยู่เอป่ะเนี่ย
ไม่เมื่อกี้มันดันมาผม
บิมอะ
ไม่มีบีเหรอ
Last player standing.
งงกับคำพูด
กูบอกมันดันมาเอากูไอ้
ถามว่าบิมอยู่ไหน
สามที
เขาบอกตั้งนานได้จะไปเพื่อคำถามให้เขาหลอนตอนนั้นน่ะ
ช่วยด้วยครับ
ไม่มาแปลใครก็ได้คนหนึ่งมาแทน
ไอเฮียบิมควันตรงนี้กูบอกว่าบิมอยู่เอเหรอใช่มันดันมาเอาผม
ว่าแล้วทำไมเป็นผู้เล่นไม่ได้ ไอ้เหี้ยโซนไม่จริงเหี้ย
เร็วเร็วเร็วปากนี่น่าเหี่ยวคิว ของพี่หลอนเลยนะเหี้ย
แล้วทำไมทำของให้ควายไง
ไอ้นะของมึง
ไม่แปลกใจเลย
วาง
เราได้
กูไฟได้ข้างล่างได้กูไฟได้ข้างล่างแล้วกูตัน10 วิเลยว่ะเฮ้ยบอมมึงตันบอมได้ป่ะถูกไฟล่างให้เอาละบอก
เอาวะ
ควันเลยบอมควันเลย แปดให้ตัวน้องแปดได้ไม่รู้นึง
ขาวขาวขาว
แปดมันเลยดิ มาในเมนให้ไอ้ขวาขวาขวา
สวยสวย
ขาวอีก
เอ้ายิงกูจากไหนวะ เฮ้ย
Standing.
เตะไปเลยต้อง ไม่รู้เล่นไปพี่เหี้ยอะไรนะ
You want to play? Let's play.
ถ้ากูติดอะไรปะต้อง
ไม่โดนตันว่ะ
กูติดให้กูติดให้ต้อง
กลับมามองอย่างว่าไง
120แล้ว120แล้ว
Last player standing.
120แชมเบอร์
ลาดมาก
มาถึงได้นะ
เรื่องความสัมพันธ์ใช้น้ำตาลกี่กิโลครับ
One enemy remaining.
ไม่ได้วางไม่ได้วางไม่ได้วาง เอ้า
Spike planted.
การอะไรวะ
ควันได้นะ
รอเฮียอะไรสัตว์ รอเฮียอะไร
โอ้ยเหี้ยเขาสูนลูก
มันไม่กิโล300 โลน้อง
แล้วเว้ย
กูตันบีกูตันบีให้กูตันบีให้ตัน
ไม่ได้วะ
สวยอยู่ดันไปเลยดันไปเลยครับเทเลยเทเลย
แต่เชือก
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลยสวยอยู่ สายนายสายนายแปด
Down. Attacker spawn.
สายนายลุง
มีตัวนึง มีตัวไต่เชือกไปน้อง
อันเดอร์กราว
ตัวไต่เชือกไปด้วยเพื่อนบอก
คุยอะไรวะเนี่ย
One enemy.
สวย
ไต่เชือกไต่เชือก
ไปแต่เชือกไปแต่เชือกไป
ดูว่าเสร็จเข้า
ตาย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 อันธพาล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 
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
รออยู่รออยู่
ต้องรักก่อนนะย่างผีครับ
ไม่เจอกลับไปกลับแล้วกลับแล้ว เฮีย
And our job gets a whole lot easier.
เฮ้ยมาดิสัตว์ เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ทำเป็นเล่น
ขี่ comeback ใส่เหมือนที่เมื่อวานพิมพ์ใส่เรา
Switching sides. Match point.
เหี้ยมันเสือกออกทะลุไป
พิมพ์-80
Spike planted.
แป๊บแป๊บแป๊บดูไว้ไหม
บิดติดอยู่บิดยังติดอยู่เลย
Player standing.
เมามันเป็นที่
One enemy remaining.
นั่นแหละตรงนั้นแหละโทน้อง1-1
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ใจเย็น มันแฟดออกมา เฮ้ยมันใส่
ข้างล่าง
ข้างล่าง
โอ้ย
สวยไหมครับแม่
เฮ้ยเฮ้ยเย็ดแม่
หมอหลอน
คุยอยู่ไว้เฮียสะบัดลงแฟดเมาขึ้นไปนู่น
หมอหลอนพ่อมึงดิ
ก็วันนั้นอ่ะกูยิงพักเจ้าแล้วเมากูหลอนกูไปทันอ่ะ
Defenders win.
กูเมามันเป็นที่ไหนเมามันหลอน
มาว่าหลอน
เฮ้ยตังกูตันพี่ต้องขอเร็ว
น้องบูมแฟดได้ไหมครับ ไอ้บูม
You want to play? Let's play.
เอ็มลูกแก้วไหน
ต้องดูเบิร์ก่อนดิต้องดูเบิร์ก่อนดิ
หอมาหอมา โดนให้
มาเอากูละโดนพ่อโดนแม่มึงเหี้ย
แล้วปากน้องเอ็มอมอะไรอยู่ล่ะพี่จะรู้ไหมล่ะ
ก็มึงก็เห็นแล้วนี่ว่ามันมากูต้องพูดอะไรอีกอะต้อง มึงก็เห็นกับตามึงแล้วนี่กูต้องพูดอะไรอีกอะ
พี่ดูจากแมปน้อง
ชุบไหนวะใครที่จะตายอ่ะ
ตัวนี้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 เฮ้ยหลังเป็นร้านเลย
ดูดฮอได้มันจะมาเอาปืน
สวยอยู่อุ่น
เจ็ดล่าสุดฮอเจ็ดล่าสุดฮอ
เจ็ดเฮ้ย
Player standing.
เฮียบอม
ทำได้น้อง เฮ้ย เฮ้ย เห็นหน้าเห็นนะ
PTP
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยขาประมาณ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ขวาแล้วไปขวา เออเอออุ้ยกลางอยู่อ่ะ อุ้ย
มึงหายไปเลยนะ ยากมาก
โอ้โห
ได้เล่น
ไอ้นี่เปิดศึก
ไอ้ได้เล่น
เล่นกับกู
ได้
They demand a fight. Who are we to disobey?
ไอ้กระสุนมันไปไหนวะเล่นหัว
มึงยิงไม่โดนมึงไม่ต้องถามกระสุนไปไหนหรอกไอ้เหี้ย ไม่ต้องโทษตัวเองหรอกต้องตัวเองกับโทษมั่ง
ต้องปิดเซิร์ฟเลยเซิร์ฟมัน lag
เอามึงได้เอามึงได้ว่ะเฮีย
มัน bug เลย
เอาตากูไปล้าง
ไม่แปลก
ก็ล้างไม่ออก
ไม่แปลกใจเลย โอ้โหเก่งเก่งเก่ง เก่งสุดๆเลยทำได้ไงอ่ะ สอนมั่งดิ
ของตัวทีดี
สองตัวทีมีตัวนึง ไปซ้ายได้น้องระวัง
ยาก
ดูเงียบให้ดูหายให้ดูหาย
เฮ้ย
Last player standing.
อยู่เป็นใครไว้เวย
ไป
เออไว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 เรียกแล้วมึงลงแนวดีๆเนี่ย
ไม่รู้วางตรงนั้นน่ะ
ไอ้อา
ไปเปิดของเหรอ
ไอ้อาเอาดีๆมึงหันไปมองดิ
มาบอมไม่อยู่
ลงเฮีย
ขวาขวาหน่อยเฮ้ยลงลงลง แต่ว่ากูได้ ลงแบบกูได้
ในเราที่เอ็งมิทูเอแล้วที่ไปตุ๋ยหอมันก็อยู่
งอได้นะ
ยิงวอยิงวอยิงวอ
ยังไงยังไงยังไง
อยู่นี่
สดหมดรถนึงสดหมด เออสดหมดรถนึงเฮีย
ไม่ได้นะตามไม่ได้นะ
แป๊บแป๊บเดี๋ยววอจะส่งไปยันติ
พี่ต้องหลังจากจะว่าดูไม่ได้เดี๋ยว
ยิงแล้ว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 
ทะลุได้นะทะลุได้
ดูหลังดิพี่ต้อง
วอมาได้นะ
ดู window ให้หน่อยดู window ให้หน่อยดู window ให้หน่อย
ดูไม่ได้ดูไม่ได้
One enemy remaining.
เออกูตาย
Long.
หน้าหิวเฮีย
เย็นกูจริงเลยอ่ะ
ขออนุญาตกระโดดป่าแบบดิจิตอล
ตัวว่าชอบดันกลางนะ
แต่ว่าอยู่นี่แต่ว่าอยู่นี่แต่ว่าอยู่นี่ ใกล้ใกล้ใกล้
ตัวว่าเนสตัวว่าเนสกูดูเอลโบให้อยู่
ไปเลย
เอลโบยังไม่
น้องเอน้องขอบน้องขอบนายได้
ตีตี
อ๋อหลายตัวแล้วหลายตัวแล้วหลายตัวแล้ว
ไม่เจอบิมไม่เจอบิม
แค่เป็นตัวเดียวแต่อยู่นั่นหมดเลย
เอาตำแหน่งอะไรตูนสวย เอ้า
โอ้หลังบอมแม่
เฮ้ยยิงมาจากกลางยิงมาจากกลาง
ได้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 
มีตัวนึง
chance.
สวย ตรงนั้นแหละตอนไงก็อยู่ยังไงก็อยู่ยังไงก็อยู่ยังไงก็อยู่
อ้ำระวังหลังอ่ะ
เอาไปพี่สองลูก
สวย
เฮ้ยเฮียมึงระวังหลังนะเว้ยเอ้ยอยู่ในวันไม่ได้วันไม่ได้วัน
กลับไปเล่นกับเพื่อนได้ป่ะต้องไปเล่นกับเพื่อนหน่อย
ยังไม่กู้ยังไม่กู้
พี่ลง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 
ยังไม่กู้ยังไม่กู้ยังไม่กู้ โดนได้ต้องโดนได้โดนได้โดนได้
เออเพื่อนโดนให้อ่ะเพื่อนโดนให้
แตกแล้ว
เนี่ยโอ้โหมีโบนัส
เฮ้ย
ให้ช่วยหน่อยอย่าวัด
มันยัดเองอ่ะ
กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับหามึงต้องเล่นไปเลยต้องเล่นไปเลยต้องเล่นไปเลย สวย
จบแล้วยังแม่
Attackers win.
ไอ้เหี้ยโหกูโตจริงเว้ย
เย็ด
ไม่เป็นไรน้องทีมเล่น5คนน้อง
ไม่เป็นไรน้องทีมหน้าคนไม่ตัวเปิดเท่ากับอย่างนี้แหละเข้าใจ
ไม่มีใครเบนเป็นตัวคนเลย